ว้าว เรียบร้อยจ้าทุกคน โอ้ย ไม่โยนนะคะ วันนี้ไม่โยน แกงส้ม ในเมื่อเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่เราจะใส่ไปก็คือ หอมผักชี อะไรที่หอมๆแหละทุกคน เอียงหอมๆก็ใส่ไปค่ะ ใส่ค่ะ เบ้ย อะค่ะ ลองดู รสชาติ อ่า ฟิวจะอยู่หลังบ้านค่ะพี่น้องจ๋า เชฟบายยายลีค่ะทุกคน วันนี้เมนูก็จะเป็น แกงส้มปลากระป๋องค่ะทุกคนใส่มะรุมมะรุม มารุมนี่พ่อบ้านข่อยบ่ค่อยชอบค่ะบ่ให้เกิดหน้าบ้านว่าซั่นพี่น้องจ๋าจัดการเลยว่าซั่นว่าให้มาอยู่หลังบ้าน มะรุมใส่ปลากระป๋อง ทุกคนหน้านี้เป็นหน้ามะรุมค่ะ อาชิมค่ะชิม โอ้โหร้อนแซ่บแซ่บสุดยอดจ้ะ อ่ะ มันจะ อ่าไม่เค็มเท่าไหร่ โอ้ย เป๊ะค่ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ทุกคนจะให้ดูนะคะ โอ้ยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ว้าว โอ้ย เป็นเชฟเลยว่าพี่น้องจ๋า เวลานี้ ปลากระป๋องใส่มะรุมค่ะ แซ่บแซ่บนัวนัว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้ายายลี watchari wakthaisong คนเก่าคนเดิมค่ะ สวัสดีจ้า บุยบุย เย้เจอ